คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเกษตรกรชาวจีนถึงปล่อยปูลงนาข้าว แล้วทำไมเกษตรกรชาวไทยถึงหาวิธีกำจัดปูกัน การเลี้ยงปูในนาข้าวที่จีน เป็นการจัดระบบนิเวศขนาดเล็กที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและลดการใช้สารเคมี การที่ปูเดินในนาข้าวจะช่วยพลิกหน้าดินทำให้ดินร่วนซุย มีอากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น ซึ่งส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากข้าว มูลของปูก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติที่มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อต้นข้าว นอกจากจะได้ข้าวแล้วชาวนายังสามารถจับปูไปขายได้อีกด้วยทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากพื้นที่นาเดิม ในทางกลับกันเกษตรกรชาวไทยมักมองว่าปูนาคือปัญหาชอบกัดกินต้นข้าวอ่อนทำให้เกิดความเสียหายและลดผลผลิตข้าวได้ อีกอย่างหนึ่งปูนาก็จะทำให้คันนาพังทลายและน้ำรั่วไหลออกจากนาได้ ซึ่งเป็นปัญหาในการจัดการน้ำในนาข้าว เกษตรกรชาวไทยส่วนใหญ่มีแนวคิดว่าปูนาเป็นศัตรูพืชที่สร้างความเสียหายต่อผลผลิตข้าวทำให้เกิดการกำจัดด้วยวิธีต่างๆ เช่น การใช้ยาฆ่าแมลง และการจับมาทำอาหาร ถึงแม้ว่าปูนาจะเป็นอาหารพื้นบ้านในหลายพื้นที่ของไทย แต่การนำมาเลี้ยงเพื่อการค้าในนาข้าวยังไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายเท่าในจีน